จิตก่อนตาย1วินาทีสำคัญกว่าทั้งชีวิต ทำไมจักรวาลทั้งระบบรอคำสั่งสุดท้ายจากเรา ความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่ มีหลายคนคิดว่าถ้าทำดีมาตลอดชีวิตเท่ากับต้องไปสวรรค์แน่นอน ถ้าเคยทำผิดพลาดเยอะเท่ากับต้องตกนรกแน่นอน แต่นั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าเลย พระองค์ตรัสว่าจิตสุดท้ายก่อนตาย คือผู้ตัดสินทางของจิตทั้งหมด นั่นแปลว่าไม่ว่าเราทำอะไรมาก่อนทั้งชีวิตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จิตในวินาทีสุดท้ายก่อนดับลมหายใจ ทำไม1วินาทีก่อนตายถึงสำคัญที่สุด เพราะจิตดวงสุดท้ายเรียกว่าจุติจิต มันจะส่งต่อไปเป็นจิตดวงแรกของภพใหม่ทันที เรียกว่าปฏิสนธิจิต ไม่มีช่องว่าง ไม่มีเวลารอ ไม่มีเทวดามาชี้นิ้ว ไม่มีวันตัดสิน มีแต่คลื่นกรรมที่จิตส่งออก แล้วไปตามสนามพลังที่เหมาะกับมันเป๊ะ เหมือนกับว่าทุกคลื่นความถี่ที่จิตส่งออกในวินาทีสุดท้ายคือคำสั่งอัปโหลดไปเกิดใหม่ ณ ตรงนี้ถ้าคลื่นนั้นสว่างเบาเมตตาจะไปสู่ภพที่สุขสว่างเบา ถ้าคลื่นนั้นหนักมืดเครียดโกรธจะไปสู่ภพที่มืดหนักและทุกข์ นักฟิสิกส์บางคนกล่าวว่าจิตอาจเป็นระบบข้อมูลควอนตัมในสมองที่พังทลายตอนตาย การพังทลายนี้ไม่ใช่การหยุดทำงานอย่างเดียว แต่คือการเลือกทิศทางสุดท้ายของข้อมูลควอนตัมในจิต มันเหมือนกับการที่จักรวาลทั้งระบบรอฟังคำสั่งสุดท้ายจากเรา เพื่อโหลดเราเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ทันที นี่คือคำอธิบายทางฟิสิกส์ของสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าจุติจิต ปฏิสนธิจิตกรณีศึกษาจากพระไตรปิฎก 1 พระองคุลิมานฆ่าคนมา 999 คน แต่จิตสุดท้ายคือศรัทธาและสำนึกผิดแบบหมดหัวใจ พอเปลี่ยนจิตทันก็เข้าสู่กระแสพระอรหันต์ไม่กลับมาเกิดอีก 2 ภิกษุผู้ยึดขันธ์ปฏิบัติดีมาทั้งชีวิต แต่ตอนใกล้ตาย กลัวตาย เศร้าหมองจิตตก ก็จะไปอบาย 3 เด็กจำชาติได้ในกรณีวิทยาศาสตร์ เด็กบางคนจำภาพก่อนตายในชาติที่แล้วได้เช่น จำได้ว่ากลัวกังวล หรือโกรธมาก ก็แล้วมาเกิดใหม่พร้อมพฤติกรรมเดิมนี่คือหลักฐานว่าจิตสุดท้ายเท่ากับ DNA ทางอารมณ์ของภพหน้า จุดพลิกชีวิต แล้วเราจะเตรียมจิตให้ดีในวินาทีสุดท้ายได้อย่างไร 1 ฝึกจิตให้รู้ทันอารมณ์เล็กๆทุกวัน ไม่ใช่แค่ตอนปฏิบัติธรรม แต่รวมถึงตอนรถติด หงุดหงิดหิว น้อยใจ ฝึกให้รู้ว่านี่คืออารมณ์ชั่วคราว ไม่ใช่เรา 2 หมั่นเจริญมรณสติ ระลึกว่าเราจะตายได้ทุกเวลา ยิ่งเตือนใจบ่อย ยิ่งไม่ประมาท จิตจะไม่เผลอวูบในวินาทีสุดท้าย 3 ลดความสำคัญของตัวเราลงทุกวัน ยิ่งยึดมาก ยิ่งหนัก ยิ่งถ่วงจิตตอนตาย แต่ยิ่งเบา จิตจะลอยไปสู่ความสว่างได้เอง 4 สวดมนต์ เจริญภาวนาในชีวิตประจำวันไม่ใช่เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ แต่เพื่อให้ใจคุ้นกับความนิ่งสว่างและเบา ถามกลับถ้าจิตของคุณวูบไปในวินาทีนี้เลย คลื่นสุดท้ายของคุณส่งไปยังที่ไหน จงอย่ารอให้วินาทีสุดท้ายมาถึงแล้วค่อยเตรียมใจ เพราะเมื่อถึงตอนนั้นระบบจะไม่รอคุณ มันจะโหลดคุณไปทันทีตามที่คุณกำลังเป็นอยู่ตอนนั้นเลย บทสรุปจิตดวงสุดท้ายคือผู้กำหนดภพใหม่ ไม่ใช่กรรมทั้งหมดในอดีต พระพุทธเจ้าสอนให้เตรียมจิตทุกวัน ไม่ใช่เฉพาะตอนใกล้ตาย จิตที่เบา สว่าง มีสติเท่ากับเหมือนรหัสที่พาออกจากระบบจำลองนี้ได้ทันที